สวัสดีครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม เตือนภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ที่มิจฉาชีพใช้ในการหลอกเหยื่อบนโลกออนไลน์ เรื่องแรกนะครับ การซื้อของออนไลน์โดนกันเยอะ ทั้งโอนแล้วไม่ได้ของ ของไม่ตรงปกบ้าง และเสี่ยงโดนหลอกเอาข้อมูลบัตรเครดิต วิธีการป้องกันดูวิธีการสั่งซื้อ จากร้านค้าหรือแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือได้ ไม่ควรให้ข้อมูลบัตรเครดิต หรือเลข สาม ตัวหลังบัตรด้วยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันมิจฉาชีพแฮ็กข้อมูลจากบัตรเครดิตของเราครับ เรื่องที่สองนะครับ มิจฉาชีพจะทำการส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกให้เล่นการพนันออนไลน์ หรือหลอกให้โอนเงิน เพื่อใช้ในการลงทุน โดยหลอกเหยื่อว่าจะได้จำนวนเงินที่มากขึ้น หากใครได้รับ เอส เอ็ม เอส พวกนี้อย่าหลงเชื่อกดเข้าไปเลยนะครับ เรื่องที่สามครับ หลอกซื้อขาย ไอ ดี เกม ปัจจุบันมีเกมออนไลน์มากมาย ทั้งบน พี ซี คอมพิวเตอร์ และโทรศัพท์มือถือ มีการซื้อขาย ไอ ดี เกมผ่าน ไลน์ Facebook อย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับ โอนเงินแล้วไม่ได้ ไอ ดี ตามที่ต้องการ เพราะเราไม่มีทางรู้เลย ว่าบุคคลที่เราคุยด้วยคือใคร รู้แบบนี้แล้วต้องระวังการโดนหลอกนะครับ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม สวัสดีครับ